เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สี่ มิถุนายน นายนพคุณ ชัยหงษา อายุ ห้าสิบสี่ ปี เกษตรกรเจ้าของพืชไร่ เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพันตำรวจเอกอภิชนันท์ วัฒนวรางกูล ผู้กำกับการสภ.ห้วยใหญ่ หลังถูกนายทุนส่งแบ็คโฮเข้าไปบุกรุกที่ดินทางการเกษตร แล้วขุดปรับที่ดินจนได้รับความเสียหายทั้งหมดในพื้นที่บ้านหนองตาสน หมู่หนึ่ง ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยเปิดเผยว่าที่ดินบริเวณนี้เป็นสมบัติมรดกของพ่อแม่มาหลายสิบปี ซึ่งตนเองใช้ปลูกพืชผักทางการเกษตรขายเลี้ยงชีพ แต่เมื่อวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีรถแบ็คโฮเข้ามาขุดปรับที่ดิน โดยไม่มีการแจ้งแต่อย่างใด ถึงวันนี้เข้ามาขุดปรับอีกครั้ง ทำให้พืชผักทางการเกษตรได้รับความเสียหายทั้งหมดเป็นพื้นที่กว่าสองงาน ซึ่งตนเองรู้สึกเสียใจ เพราะพืชผลทางการเกษตร เป็นตะไคร้ สองพันห้าร้อย กอ ต้นมะกรูด หนึ่งร้อยสามสิบ ต้น อายุราวหนึ่งปี ต้นกล้วย ต้นแค ซึ่งตนปลูกพืชหมุนเวียนมาหลายปีแล้ว จะขายได้ในเดือนนี้ก็จะได้เงินแล้ว แต่บุกรุกเข้ามาโดยถือวิสาสะ มาทำแบบนี้เหมือนกับบ้านป่าเมืองเถื่อน ไม่มีกฎหมายซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่มีการแจ้งเตือน เจรจา หรือแสดงหลักฐานใดๆทั้งสิ้น แต่จู่ๆก็ขับรถแบ็คโฮเข้ามา โดยมีบอดี้การ์ดคุมถึงเจ็ดคน ตนเองแก่แล้ว คงไม่กล้าที่จะทำอะไร โดยต่อจากนี้คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย สำหรับตนเองแล้ว ยังรู้สึกเสียใจมากกับกระบวนการทางกฎหมาย ที่มีก็เหมือนไม่มี ในการกระทำเช่นนี้หากผู้ที่บุกรุกเข้ามา มีเอกสารก็น่าจะนำมาแสดงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยไกล่เกลี่ยตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีกลุ่มชาวบ้านอีกกว่า ยี่สิบ ราย เดินทางเข้ามาร้องเรียนในเรื่องที่ดินตรงนี้ ในส่วนของที่ดินทับซ้อน ซึ่งชาวบ้านกลุ่มนี้อ้างว่ามีสิทธิครอบครองตามสิทธิทำมาหากินของกรมป่าไม้ โดยชาวบ้านได้ใช้ที่ดินบริเวณนี้ ปลูกพืชผลทางการเกษตรเพื่อเลี้ยงชีพ แต่จู่ๆกลับมีรถแบ็คโฮเข้ามาขุดซึ่งบางจุดที่ทีมแบ็คโฮเข้ามาสร้างแคมป์คนงาน ไม่มีเจ้าของมาติดต่อ ก็ไม่มีใครไปยุ่ง แต่ในส่วนของที่ดินชาวบ้านที่มาร้องนั้น เพราะมาเรียกร้องในสิทธิ์ของที่ดินที่ครอบครองอยู่แล้ว ถูกทำลายทรัพย์สิน ซึ่งเป็นพืชผลทางการเกษตร ที่ปลูกไว้ขายเลี้ยงชีพ แต่กลุ่มคนเอารถแบ็คโฮเข้าไปปรับที่ดิน แล้วแจ้งว่าเป็นที่ของบริษัท พร้อมกันนี้ชาวบ้านยังได้เปิดเผยอีกว่า มีบางส่วนเข้ามาบุกรุก และมีบางส่วนที่พยายามเข้ามาไกล่เกลี่ย ให้ชาวบ้านออกจากพื้นที่ค่าเสียหายของพืชไร่เท่าไหร่ให้แจ้งมา หากมากไปก็จะไม่ได้ และต้องออกภายในเจ็ดวัน พร้อมข่มขู่จะเอารถแบ็คโฮมาทุบบ้าน สร้างความหวาดผวาและความสะเทือนใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก เพราะกลุ่มคนพวกนี้แจ้งว่าจะมารื้อตะไคร้ก็มาจริง ทั้งที่ชาวบ้านได้ห้ามปรามว่าเป็นพื้นที่ทำมาหากิน แต่ก็ไม่มีใครฟัง ทำให้ชาวบ้านยิ่งเกิดความกลัวว่าจะมาทุบบ้านเรือนที่อยู่อาศัยจริงจึงรวมตัวกันมาแจ้งความร้องทุกข์ ข่าวยังรายงานอีกว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา ขณะที่ชาวบ้านแจ้งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ คนงานก็กำลังเคลื่อนย้ายแบ็คโฮออกอย่างทันที ทำให้กลุ่มชาวบ้านต้องไปล้อมไม่ให้เคลื่อนย้าย จนเกือบจะเกิดเหตุการณ์ชุลมุน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมและตรวจยึดรถแบ็คโฮไว้ พร้อมดำเนินคดีตามกระบวนการของกฎหมาย และให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายต่อไป
เข้าไปก็ไปเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยของเราไม่ได้บอกเราไม่ได้แจ้งเราเป็นลายลักษณ์อักษรหรือหรือว่าบอกกล่าวเลยทั้งที่เราก็ยืนอยู่ตรงนั้น
บอกให้หยุดก็ไม่หยุด
แล้วตอนที่เขาเข้าไปลุงรู้สึกไงตกใจไหมงงไหม
อ๋อเข้าไปถึง
ไอ้คำว่างงอ่ะคือมันมันมันไอ้คำว่างงมันไม่มีหรอกมันเสียใจมากกว่า นะของเราใกล้จะได้เงินละอีกแค่เดือนเดียว เราก็ได้เงินละ แล้วเขาไปทำอย่างนั้นเขาถือวิสาสะว่าบ้านเราเป็นยังไงบ้านป่าเมืองเถื่อนไม่มีกฎหมายเลยเหรอ
นี่นี่หันหน้าไปนี่
ไม่มีกฎหมายเลยเหรอเนี่ยโรงพัก นะก็ทำ
เสียหายไปเยอะไหม
ก็ก็รวมเป็นเงินทั้งหมดแสนสี่กว่าแสน
อ๋อ
กี่กี่ไร่ครับกี่ไร่ครับ
สี่ต้น ที่สองงาน
สองงาน
แต่พืชผลนะมันมันมันเยอะไง
มีตะไคร้
ตะไคร้
ครับ
ตะไคร้อะสองพันห้าร้อยโกเวลาขายจริงอ่ะตกกอละสี่สิบบาทเข้าไปแล้ว
อืม
ต้นมะกรูด
อืม
กี่ปีแล้วต้นนี้
ต้นมะกรูดอีกร้อยสามสิบต้น
ร้อยสามสิบต้น
ครับ
อายุหนึ่งปี
ต้นประมาณประมาณ
ครับ
นะ
นี้กี่ปี
อายุหนึ่งปีเราตีต้นละสามร้อยถือว่าถูกที่สุดแล้ว
ครับ ครับอ๋อเอาต้นละสามร้อย
แล้วมีต้นอะไรอีกครับที่ได้รับความเสียหาย
ต้นกล้วยต้นแค
กล้วย ต้นกล้วยหกกอ ต้นแคอีกมันมีแต่พืชผลการเกษตรที่เราทำลงไปอ่ะ
อ๋อ ทำมานานกี่ปีแล้วครับลุง
ก็โอ้โหก็ปลูกสลับกันไปเรื่อยๆแต่มะกรูดในหนึ่งปีนะตะไคร้นี่อยู่ที่เจ็ดเดือนแล้ว
ตรงเนี้ย ครับ
นะเฉพาะตรงนั้นนะเมื่อก่อนนี่ก็ปลูกมันปลูกอะไรไปมันมันมันหมุนเวียนอ่ะ นะหมุนเวียนเฉพาะตะไคร้อีกเดือนหนึ่งก็จะได้อยู่แล้วจะมาทำเลยกันอย่างเงี้ย โอ้โหโอ้โห ทำไมไม่ไม่เจรจากับเรา
ก่อนหน้านี้เขาเขาก่อนหน้านี้เขาได้เคยมาบอกอะไรไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีการเจรจาไม่มีแสดงหลักฐานใดๆทั้งสิ้น
แล้วอยู่ดีเขาเข้ามาไถที่เรา
ใช่ก็เขาเข้ามาดีๆก็ไม่รู้เราจะไปทำอะไรได้เราอายุปูนนี้แล้วห้าสิบสี่แล้วบริการก็เจ็ดคนคนละตีนก็ตายแล้ว
ทำไม มีมีบริการมาเฝ้าแมคโครเลยเหรอ
ใช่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 
โอ้
นะแต่ข้างหน้าเคลียร์เคลียร์แล้วมีการข่มขู่
เคลียร์ยังไงครับไม่เข้าใจ
เคลียร์คือหมายว่าเคลียร์แบบทำนองไล่ให้ให้เราออกจากพื้นที่ ให้เรียกเรียกมาว่าทรัพย์สินที่ปลูกมาเนี่ย เรียกไปเลยจะเรียกเท่าไหร่แต่ถ้าเรียกมากเกินไปไม่ได้
ไม่ให้เลย
ต้องให้ออกภายในเจ็ดวัน
แล้วก็จะ
เนี่ยอย่างนี้คืออะไรอ่ะ
ว่าจะเอาแบคโฮสี่ตัว
จะแมคโครสี่ตัวทุบบ้านอีก
ทุบบ้านทุบบ้านเนี่ยคนที่ขึ้นเนี่ยที่เขา
มันสะเทือนใจจนไม่อยาก
มันสะเทือนมากมันมันมันเหมือนก็ข่มขู่
ทุบออกเลยเหรอ
กะจะเขาจะทุบออกเลยก็พูดแต่ยังไม่ได้ทำแต่วันนี้รื้อตะไคร้ไปแล้ว
แต่แต่ว่าที่เขาพูดว่าจะวันนี้วันนี้จะจะรื้อตรงนี้นะเขาก็มาทำจริงนะ
เขาทำจริง
วันนี้จะมารื้อกอตะไคร้นะเขาก็มาทำจริง
คือมีการบอกให้เรารู้ล่วงหน้า
เออเขาเขาบอกล่วงหน้า แล้วก็วันนี้นะเออบ้านเนี่ยเตรียมไว้นะเนี่ยถ้าไม่ออกภายในห้าวันเจ็ดวันจะเอาไปโคสี่ตัวตีบ้านออกให้หมด
ตีบ้านออกให้หมด
คือขู่เลย
จ้ะ
ขู่เลย
แล้วพี่ได้มีการไปแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรไหม
นี่นะวันนี้เพิ่งรวมตัวแล้วมาแจ้งเนี่ยเขาล็อกแมคโครมาเนี่ย
ก็ก็พวกเราก็บอกว่าอย่าอย่านะอย่าอย่ามาลื้อนะกอตะไคร้อย่าลื้อนะของที่เราทำมาหากินที่จะเก็บผลผลิตได้อย่าทำนะเขาไม่ฟังเลยเขาทำอย่างเดียว
พอพอแจ้งแล้วเขาจับรถแมคโครมาแล้วเขาทำไงต่อครับ
อ๋อทางเจ้าหน้าที่ก็ไปควบคุมแมคโคร
ควบคุมแมคโครมาเลย
ไปถ่ายเนี่ยนะแมคโครก็มาแล้ว
แต่คนงานปล่อยไปแล้วแต่แต่นั่นนั่นคนขับแมคโครนะที่เข้าห้องขังเรียกมาสอบแล้ว
เสื้อเหลืองอ่ะคนขับแมคโคร
แต่ไม่รู้เขาจะปล่อยแมคโครหรือเปล่าที่เราอยู่กันเราจะดูด้วยว่าจะปล่อยแมคโคร
ที่ลองถ่ายไว้หน่อยพี่
นี่แหละโอ้โหถ้าอย่างนี้จะไม่เดือดร้อนได้ไงอ่ะ
ชาวบ้านก็
คือเขาอยากให้เราออก
อยากจะให้เราออก ไม่ต้องทำมากินกันละ
ว่าเขาจะมาเขาจะเข้ามาทำอะไร
เขาเอาป้ายมาติด
เอามาป้ายมาติดว่า
ต้องไปดู
เป็นที่ส่วนบุคคล ห้ามบุกรุก
ส่วนบุคคล
เขามี
คือพื้นที่ตรงนั้นที่อยู่กัน